สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamers นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมมีนาคมนะ วันที่ผมอัดคลิปนะผมมันมีกิจกรรมใหม่เข้านะครับผมชื่อว่า รางวัลใหญ่เทพมังกรนะครับผมเข้าไปดูกันเลยนะครับ อ่าพอกดเข้ามาปุ๊บก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้นะผม หน้าตานี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมชื่อว่าค่ายกลเก้ามังกรนะผม อ่าเดี๋ยวเราเข้ามาเล่นนะ ต่อไปเราไปดูอันที่สองเลยครับผม อันนี้ชื่อว่าล่าสมบัตินะครับผม ก็จะมีรางวัลใหญ่เป็น นี่นะผมประดับสิ่งประดับนะครับ มันเป็นอ่าไว้ตีเสริมนะผมนี่นะ ตีตรงนี้นะครับผม ตรงผลิตอุปกรณ์นะผมนี่ ต้องต้องใช้ตัวนี้นะผม นี่มันจะเพิ่มนะครับผมนี่นะมันจะเพิ่ม skill นะผม มันเป็นเหมือนผงลับอ่ะผมจะเอาให้ดูก็แล้วกันนะครับผมเผื่อใครงงนะ อ่านี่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 ดูคนนี้นะผมคนนี้เขามีนะ อ่าครับผมสังเกตเห็นนะ ชุดสิ่งประดับเขาไหมเห็นไหมพวกแหวนอ่ะ จะเป็นเหมือนวิบวับวิบวับนั่นแหละครับผมก็คือมาจากตรงนั้นนั่นแหละครับผม ใช้หินประดับตีนะผม นี่แล้วก็มันก็จะมีค่าไหมเห็นไหม พอเลื่อนลงมาครับผม นี่ผมตรงผลลัพธ์เนี่ยนี่มันจะบอก เอ ที เค สองแสนสี่หมื่น นะครับผมแล้วก็จะมี skill นะผม คลื่นวิญญาณนะครับผมขณะปล่อย skill วิญญาณมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้พลังวิญญาณ และในครั้งนี้ skill จะ damage สูงขึ้น หนึ่งจุดสอง เท่านะผมนี่ก็คือแหวนนะครับผม ส่วนสร้อยก็บวกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอ่าประมาณนี้นะ อ่านะครับผมสำหรับใครไม่เข้าใจนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับโลหะความจำนะผมเป็นรางวัลใหญ่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยมากดนะครับ ต่อไปมาดูคลังสมบัติมังกรนะครับครับผม ตรงนี้ก็จะ เป็นเหรียญทองทองตรงนี้ ซึ่งวิธีได้ก็มาจากตรงนี้นะผม นี่ไหมตรง สามสิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบอย่างเงี้ย นี่ผมได้มาจากนี้นะครับผม เนี่ยนะเกล็ดมังกรนะครับผม ได้มาจากตรงนี้นะครับผมแล้วก็อีกตรงหนึ่งนะผมสำหรับสายฟรีนะ มาจากตรงนี้ครับผมตรงนี้ก็จะได้ประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับ คือกิจกรรมตัวนี้ เล่นได้ทุกคนนะครับ แคปสูงไม่สูงไม่เกี่ยวกับแคปครับผมเกี่ยวกับสมองล้วนๆนะครับ นะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นผลิตอุปกรณ์นั่นแหละครับผม นี่นะ ซึ่งกิจกรรมนี้มันมีแค่โลหะความทรงจำนะครับผม ซึ่งก็จะผลิตได้แค่ สิ่งประดับนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนตุ้มหูนะครับ ส่วนตรงชุดเนี่ยมันใช้ โลหะความจำนะครับผม ซึ่งมันยังไม่มีนะครับผม มันมีมันมีมาแล้วครับผม แต่ว่ามัน มันอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผม แล้วก็นี่ครับผม ที่จริงมันบวกได้หมดเลยนะครับผมเนี่ย ตีศูนย์ก็บวกได้นะครับผม กระบี่ก็ดูบวกได้นะครับ แต่ต้องมี โลหะครับผม โลหะความทรงจำนะครับผม ซึ่ง มันมาบางกิจกรรมนะครับผม ซึ่งถ้ากิจกรรมมันมาอย่างเงี้ย เราทุกแล้วมันมีโลหะความทรงจำเนี่ยเป็นรางวัลใหญ่ ถ้ามีเพชรเยอะผมก็แนะนำให้กดนะครับผม เพราะว่ามันดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างมันสวยด้วยนะ <laughs> เวลากดดูตัวหน้าตัวละครเราอย่างเงี้ย เนี่ยมันวิ่งวิบวับวิบวับวิบวับเลยนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไปเราผมจะพาเล่นกิจกรรมก็แล้วกันเนาะ อ่าสำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับผม เห็นด้านซ้ายไหมผม อ่า มุมซ้ายตรงนี้นะ นี่ผมจะซูมให้ดูนะครับผม อ่า ซ้ายตรงนี้นะ นี่ก็คือแบบต้นฉบับมันนะผม เราต้องวางให้เหมือนนะครับ อ่า วิธีวางก็กดตรงจุดนี้ครับผม อ่า กดตรงแท่นนะ เราก็ใส่สีเพชรข้างล่างเห็นไหม เราจะใส่สีอะไรก็ใส่ ที่จะใส่เนี่ยก็ใส่ตามผมได้นะผม นี่นะ ใส่สีทอง สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงนะครับผม แล้วก็สีเขียวนะครับผม สีม่วงนะครับ อ่า ตรงนี้ก็น่าจะเป็น สีน้ำเงินเนาะ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเขียวหรือเปล่า อ๋อ ใช่ครับผม การใส่เนี่ยต้องให้เส้นมันเชื่อมโยงกันนะครับผม อย่างนี้ผิดนะครับ เอาออกนะผมผิดนะ เขียวอยู่ข้างบนเหรอ อ๋อ ใช่ด้วย อ่า ถูกแล้วนะครับผม เนี่ย ก็ใส่ตามผมได้นะผม ใครดูไม่ทันก็ stop ภาพดูได้นะครับผม stop คลิปวิดีโอดูได้นะครับ อ่า ต่อไปอันที่สองนะครับผม อ่า วิธีจะใส่นะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็ใส่ตามผมได้นะผม อ่า ผมจะใส่ตรงนี้ นะครับ นี่เป็นสีเหลืองนะครับผม บูแบบนั้นเป็นห้ามุมก่อนนะครับ สีแดง แล้วก็ ม่วง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขียว ล่างก็จะเป็นทองนะครับผม อ่า ตรงนี้ ก็จะ เราต้องให้มันเชื่อมสัมพันธ์กันนะครับ อ่า ตรงนี้เชื่อมโยงแล้ว โอเคนะผมใส่ตรงนี้ใส่สีขาวนะครับ โอเคผมใส่สีเขียวไม่เชื่อมโยงนะ โอเคนี่ครับผม ปึ๊บตรงนี้ก็ใส่สีเขียวนะผมอ่าเสร็จแล้วนะครับผมกดรับไป อ่าแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะผมตรงนี้นะ เราจะใส่ข้างบนไปนะครับผมตรงนี้ เราใส่ห้ามุมก่อนนะครับ แดงโอเค น้ำเงิน อ่ะผมจะ กอคลิปให้มันใกล้เสร็จก็แล้วกันนะผม ไปไปกอกันเลยครับผม ฮึบอ่ะ อ่ะครับผม นะตรงนี้เหลือจุดสุดท้ายแล้ว เป็นสีแดงนะผมใส่เข้าไปเลยปึ๊บ โอเคครับผม อ่าก็ประมาณนี้นะผม มา ตะลุงเพชรดีกว่านะผมผมมี หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรนะผมกดได้สองครั้งนะ ต้องการโลหะความทรงจำนะครับผม ดูดิว่าจะออกไหม มากดกันเลยนะครับผม ปึ๊บไม่เป็นการเสียเวลาไป ปึ๊บ โอ้โห แม่เกินโอ้โหเกิน เข็มปิดนะผม มาครับผมครั้งสุดท้ายนะ สิบครั้งครับผมไป มันออกโซนโซนล่างเลยครับผมโอ้โห มาออกโซนล่างเลยนะผมอ่ะไม่เป็นไรครับผม ผมมีเกตมังกรอยู่สามร้อยนะผม อืมผมจะเอาเป็นหยกทับทิมเลยกันแล้วกันนะครับผม อ่ะได้ให้หมดไปเลยนะผม ส่วนกล่องที่ได้มาครับผมก็จะเป็นยานะผมนี่ ยา อี เอ็กซ์ พี สามเท่านะครับ อ่ะก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ